พอค่ำมาไฟโซลาร์เซลล์ก็ติดทีละดอกทีละดอกนะ ทำให้เราได้แสงสว่าง อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์ส่วน ด้านหลังโน้นคือดวงจันทร์ โน่นยอดพระธาตุจอมผา เสียงกระดิ่งจาก มหาวิหารและก็เสียงนกยุงร้อง พระอาจารย์ลงมาที่บริเวณลานโพ มาเป็นกำลังใจให้กับ ลูกศิษย์ที่โอทีบุญนะ ก็มีน้อยนิดอยู่ตรงโอทีบุญนี้นะก็มี แม่ชี สุปินะ แม่ชีกรองแก้วสุภาจาราเหรอ มนาปจารานะแล้วก็ธรรมขันธา วิศวกรเอกรินแล้วก็ครูบาวิเชียรนะ แล้วก็กองเชียร์เราก็คือนกยุง เสียงร้องอยู่ตรงโน้น ป่าไม่เคยหลับจริงๆนะ ก็มีแม่ชี ขึ้นมาเพิ่มเติมนะจันทโสภณานะ ก็เสียงกระดิ่งก็ร้องดัง กับเสียงลมนะ วันนี้ทางบัญชาทองแก้วจันทร์ดวงฤทัยขิงสันเทียบุญถึงเกียรติแย้ม มากราบบอกว่าคุณพ่อของบุญถึงเสียนะ พรุ่งนี้พระอาจารย์จะเดินทางไปเมตตาราวสี่โมง ที่บ้านของบุญถึงนั่นแหละนะยังไม่ได้ทราบว่าบ้านอะไรกัน แล้วก็ทิศไทยก็เสียคุณพ่อที่ศรีสะเกษนะ อันนี้พระอาจารย์คงไปไม่ได้ไกลก็คงจะ พระอาจารย์ก็จะร่วมทำบุญไปกับ ทิศไทยแล้วก็เป็นบุญส่งให้คุณพ่อของทิศไทย และแม่ชี แม่ชีตานีนะ ก็เสียคุณย่าไปที่จังหวัดเลย พักนี้ก็มีความสูญเสียกันหลายท่านทีเดียว ขอแสดงความเสียใจ กับทุกท่านที่สูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รัก ความพลัดพรากเป็นอย่างนี้อีกนะ เราถ้าไม่ไกลจนเกินไปพระอาจารย์ก็ไปเพราะว่าเป็นหมู่ลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์สายแข็งกัน พระอาจารย์ก็จะเดินทางไปพรุ่งนี้นะ เพราะว่ามีคิววันที่สี่นี้ก็ต้องไป คารวะหลวงปู่เหลืองแล้วก็ไปเทศที่วัด กระดึงทองที่ จังหวัดบุรีรัมย์ อะไรนี่คือ สิ่งที่บอกกล่าวไปอย่างทุกๆท่านให้ได้ทราบโดยทั่วกันนะ ไฟโซลาร์เซลล์ติดก็ดีเลยทีเดียวญาติโยมทั้งหลายก็ ก็สะดวกดีเนาะ ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ ตามท้องไร่ท้องนาก็ทำให้เรามีแสงสว่างหรือตามภูตามเขา โดยที่เราไม่ต้องต่อไฟฟ้าอันนี้ดีมากเลย ก็เรียกว่าได้ได้แสงสว่างจาก จากธรรมชาติซึ่งแดด มันแผดเผามันก็เกิดประโยชน์ได้อย่างนี้นะ คิดว่าต่อไปต่อไปคงจะมีรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ที่สามารถติดบนหลังคารถแล้วก็รถวิ่งได้โดยไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องเสียบไฟฟ้าก็เป็นได้ต่อไปนะ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน เรื่องมลภาวะคงหมดไปจากโลกได้เหมือนกันนะ อันนี้ที่ว่าเราก็ติดเยอะเพราะว่านึกถึงเรื่องมลภาวะโดยเฉพาะที่มหาวิหาร ช่วงสมโภชเราใช้ไฟเยอะก็ทำให้ไฟหมดในรอบดึกได้เหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรเสียเราก็ยังดีที่ว่าเราติดโซลาร์เซลล์กันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็เรียกว่า ทางสมยศจะให้คนเข้ามาดูเพื่อเพิ่มแบตเตอรี่ ให้มหาวิหารเราเก็บไฟได้เยอะกว่านี้นะเพราะว่าวันไหนไฟดับ เราก็ใช้ไฟที่มหาวิหาร ก่อสร้างตู้เชื่อมในบริเวณนี้ได้เหมือนกัน ก็เยี่ยมเลยทีเดียวนะ อันนี้อนุโมทนาเลยกับ หัวเสาสวยๆบัวหัวเสา ที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ เจ้าภาพโดยคุณตู่รัชดาบรรรัตนศรีนะก็เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนสิงห์คู่นะมีเจ้าภาพหนึ่งหนึ่งหนึ่งตนแล้วพระยาราชสีห์ พระยาราชสีห์นี่มีตำนาน เป็น สัตว์อยู่ในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะ สัตว์ในป่าหิมพานต์ ก็ พูดถึงสตินั่นแหละนะก็ ลูกป้อมหรือว่าแม่ชีธรรมลีลาก็เป็นเจ้าภาพไปแล้วหนึ่งตนนะ เลขหนึ่งตนก็ร่วมบุญก็ได้ตามอัธยาศัย ส่วนพระอาจารย์ลงมาดูลูกศิษย์ลูกหา ที่ทำงานอยู่บริเวณนี้ ก็เป็นการมัด คาน บริเวณนี้นะก็ ก็เห็นว่าจะเอาคานยาวนี้ให้เสร็จ โอ้โห ยังเพิ่งเริ่มต้นเองคานยาวไปสามห้องเลยนะ เห็น แม่ชี บอกว่า จะเอาให้สำเร็จนะก็อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะ แสงของท้องฟ้าสวยทีเดียวแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นจุดสำคัญ ของวัดป่าภูผาสูงไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะ เพราะว่ามันเงียบสงบแล้วก็เสียง เขาเรียกเสียงอะไร เสียงกระดิ่งนะมันเป็นวัดเป็นวาเหมือนกันนะไอ้กระดิ่งกระดิ่งเนี่ย มันเป็นวัดเป็นวาเหมือนกันแล้วก็เป็นเสียงที่สะท้อน ยิ่งเวลาไม่มีคนทำงานเดินมาเงียบๆก็ถือว่าแจ๋วเลยทีเดียว แนะนำสำหรับคนมาปฏิบัติธรรมที่วัดนะถ้ากลางคืนเราสวดมนต์เสร็จแล้ว ถ้าไม่มีอะไรที่นี่ก็มานั่งภาวนาที่ลานโพนี่มันเหมาะสมจริงๆนะ มันเป็นที่นั่งภาวนาเป็นที่สงบและเป็นที่ปลอดภัย และเป็นที่เดินจงกรมอยู่ลานโพรอบๆนี้ได้ดีทีเดียวนะ พระมหาที่นั่นมาลองดูแล้วแล้วก็หลายคนมาลองดู ภาวนาดูบริเวณนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบริเวณที่ดี เหมือนอยู่นั่งใกล้กับพระพุทธองค์เลยทีเดียว ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยทีเดียวในวันนี้ บอกข่าวให้ทราบดังเรื่องราวขอแสดงความเสียใจกับทางบุญถึงเกียรติแย้มทิศไทย ที่เสียคุณพ่อแล้วก็ แม่ชีตานีที่เสีย ย่านะย่าหรือยายนี่แหละ อะไรว่าความสูญเสียไม่ว่าพระไม่ว่าคนก็ปีความสูญเสียไปได้หมดทุกท่านทุกคนนะ เราจะมองจากมุมนี้ไปเห็น พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา เห็นพระพุทธเจ้าตระหง่านอยู่ด้านบน มาจากเจตนาการสร้างของอาตมาพระมหาพระมหาธินาถและก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหา มีเจตจำนงจะทำให้เป็นอย่างนี้ให้เป็นที่สักการะนะ ก็ขอบคุณทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนอาตมาพูดอะไรไปก็เป็นเรื่องราวที่เป็นทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาทั้งนั้นทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ได้มีอื่นใดหรอกญาติโยมทั้งหลายก็ บรรยากาศแบบนี้ก็ค่ำๆมาที่วัด หลายคนอยู่ที่บ้านก็คง หรือหลายคนกำลังทำงานหรือกำลังนั่งบนรถนะ แต่เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็คงชื่นใจกันมีโกรธหายโกรธมีเศร้าหายเศร้าก็แล้วกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเข้าไว้สู้ๆนะกับชีวิตของตนและเรื่องราวต่างๆ พระอาจารย์ก็แจ้งข่าวผ่านทั้งนี้แหละทุกวันนี้เรื่องค่าน้ำมูกน้ำมันไปมาก็บอกกันไปผ่านทั้งนี้ บอกกันไปทีเดียวได้ยินกันทุกคน มันก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง ที่ใช้บอกกันไปทุกคนเลยอย่างเช่นบอกว่าพรุ่งนี้จะไป ที่บ้านของ บุญถึงเกียรติแย้มไปที่วัด ที่ศพคุณพ่อคุณพ่อได้สั่งเสียเอาไว้ว่า ถ้าตายลงให้มาบอกพระมหาธินาถ บอกท่านอาจารย์ และคุณพ่อก็ได้ทำบุญกับหลวงปู่ใหม่ก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใส พระอาจารย์เล่าเรื่องของของหลวงปู่ใหม่ที่ท่านมีความดีอย่างใดคุณพ่อได้ฟังก็เกิดศรัทธา ก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้เป็นความดีที่ เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นจะตายอะไรกันเมื่อไหร่แต่ถ้าเรานั่งอยู่ตรงไหน มีพระพูดให้ฟังมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เราฟัง มันดีสักแค่ไหน ญาติโยมทั้งหลายที่มีผู้ปรารถนาหวังดี ต้องมาพูดเช่นนี้ให้พวกเราฟัง และพวกเราก็ต้องน้อมใจกันเข้ามาอย่า อย่าดื้อดึง <laughs> อย่าดื้อดึง ส่วนมากจะดื้อดึงหรืออวดรู้อวดฉลาดกัน มนุษย์จึงทุกข์เสียโดยส่วนมากเพราะความอวดรู้อวดฉลาดเก่งกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เก่งกว่าศีลกว่าธรรมก็มีและทุกวันนี้ ฉะนั้นพวกเราก็อย่าดื้ออย่าดึงอย่าซุกอย่าซนกันเลยนะก็ฟัง เรื่องราวที่เป็นอรรถเป็นธรรม ก็น้อมใจแหละถึงจะรู้เรื่องกันรู้ความกันถ้าไม่น้อมใจก็ไม่รู้ความกันหรอก หลายท่านเข้ามาสาธุกราบไหว้ด้วยภาพที่เป็นภาพกราบไหว้ อนุโมทนากับทุกท่านแล้วก็หลายคนอยู่ไกลแค่ไหน เมื่อพระอาจารย์พูดก็ได้ยินได้ฟังส่งใจไปถึงเนาะ ส่งธรรมไปถึงแล้วก็กราบไหว้ข้ามฟ้าข้ามฝนข้ามเมฆข้ามหมอกได้หมด จิตใจเราเคารพศรัทธาเลื่อมใสอยู่ที่ไหนก็ตามเหมือนพระธาตุจอมผาที่ที่พระอาจารย์ พูดอยู่ตอนนี้ทุกท่านเห็นในภาพก็สาธุอนุโมทนา บุญมันเกิดได้ไม่ยากมันยากที่ไม่คิดจะทำ เป็นคนดีก็ไม่ยากมันยากที่ไม่คิดจะทำดี มันไม่ยากหรอกหาเงินก็ไม่ยากมันยากที่ขี้เกียจไม่อยากหาขี้เกียจขี้เกียจเจ็บแล้วก็ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ทรัพย์ก็เลยสิ้นไปเปลืองไปหมดไป จงใช้ทรัพย์เหมือนยาหยอดตาอย่าหยอดเยอะเดี๋ยวมันจะหมด <laughs> อันนี้สอนนะ แต่พระมหาธินาถไม่เหมือนยาหยอดตาเลยเนาะทำตุ้ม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  แต่มันเป็นสมบัติกลางไงนะ เป็นสมบัติของญาติของโยมก็ต้องทำตุ้มตุ้มตุ้มให้สำเร็จ อันนี้เป็นสมบัติกลางเป็นของทุกคนที่ร่วมกันทำ แต่ถ้าเป็นสมบัติส่วนบุคคลใช้ทรัพย์ใช้เงินก็เหมือนยาหยอดตาเนาะ ถ้าเราหยอดหมดแล้วเราจะเอาอะไรหยอดต่อไปในวันต่อไป ก็เลยแบบพูดให้ท่านทั้งหลายได้ ได้รับทราบข้อความนี้ส่งตรงเป็น เป็น messenger ถึงทุกๆบ้าน ถึงทุกๆคนที่ได้รับยินรับฟังกัน และช่วงเย็นวันนี้ก็เหมือนกันทุกวันแหละที่วัดส่วนที่ทำวัดสวดมนต์ ที่ศาลาพระแม่ครูจารย์นะเขาก็สวดมนต์กันที่นั่นภาวนากันที่นั่น ส่วนตรงนี้มีปลีกมาบางท่านนะมาโอทีบุญกันสักหน่อย เพื่อที่จะทำงานให้มันก้าวไป ทุกวันนี้งานเราช้าแล้วนะแต่เป็นแต่ก่อนเนี่ยเรารุมเอาเสร็จหมดแล้วนะ ทุกวันนี้เราแบบใจเย็นใจสบายใจสงบ <laughs> ทำไป ตามที่เราพึงทำได้นะแต่ลูกศิษย์ลูกหาก็ ก็ใจถึงเหมือนกัน หมายความว่าแม้พระอาจารย์ไม่ได้เร่งเขาก็เร่งของเขาเอง เพราะว่าเครื่องจักรคือตัวเขาเองเป็นผู้เร่งคือจิตใจของเขาอยากทำให้เสร็จทำให้ไวทำให้ รวดเร็วอย่างนี้เป็นต้นก็ขอบคุณทุกท่าน แล้วพระอาจารย์จะทำบุญไปกับทิศไทยนะขอเบอร์บัญชีผ่านไปทางแจ่ม ทางบุมบิวตี้แล้วนะ เพื่อจะได้ร่วมบุญไปทางโน้นแม้ไม่เดินทางไปก็แผ่เมตตาให้แล้วก็ ให้จัดงานให้คุณพ่อให้สำเร็จเรียบร้อยด้วยดีแล้วก็ทำดีๆตั้งสติและทำดีๆทำให้พ่อแม่ของเรา เราก็ทำให้ดีนะทำให้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างให้สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อยดี ภาชนะเก็บกระดุมกระดูกทำให้ดี ทำให้ท่านดีๆที่สุดเท่าที่เราพึงทำได้ ด้วยความละเอียดละออนะก็เป็นหน้าที่ของบุตรธิดาพึงกระทำ เวลา ผู้มีพระคุณบุพการีตายก็หวังพึ่งลูกหลานเหลนโหลนนี่แหละ เป็นผู้จัดงานศพให้ดูแลให้ ก็จะหวังพึ่งใครได้ล่ะนอกจากผู้เป็นลูกเป็นหลานนั่นเองนะ อะไรนี้คือเรื่องราวดีๆนำมาพูดแล้วก็ สักนิดสักหน่อย นิดๆหน่อยๆเมื่อมาเยี่ยมบรรดาลูกศิษย์แล้วก็เห็นแล้วก็ พูดสักนิดหนึ่งแล้วก็ได้บอกข่าวไปทางโน้นทางนี้ จะได้ทราบข่าวโดยทั่วๆกัน นี่คืออัปเดตในโอทีบุญและก็เรื่องราวที่ภูผาสูงในช่วง ค่ำๆของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันต้นเดือนพอดีเลยนะ วันต้นเดือนพอดีเลยแล้วก็เป็นวันที่ได้ฟังข่าวความสูญเสียของคนโน้นคนนี้ หลายอย่างหลายประการคนเรา ในโลกนี้เมื่ออยู่ในวัฏสงสาร มันก็มีดีใจเสียใจมันไม่หมดไปจากโลกไม่หมดไปจากแผ่นดินหรอก มันมีอยู่ทุกที่อยู่ที่ว่าเราทำใจเอาได้อย่างใด ที่จะพิจารณาอย่างใดให้เป็นอาจเป็นธรรมได้เท่านั้น ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านก็เจริญพร